สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับเพจโครงการ Love My Home รักบ้านฉันนำเสนอโดยแอดมินเอกเลิฟเลิฟ วันนี้นะครับเราก็จะมีสาระดีมาแชร์แบ่งปันบอกต่อสำหรับคนที่กำลังวางแผนกู้ซื้อบ้านกันนะครับท่านใดนะครับ อยากทราบนะครับว่า เราจะซื้อบ้านนะครับ เราจะกู้ได้ประมาณเท่าไหร่ ผมมีวิธีนะครับ ลูกค้านะครับจะต้องเตรียมเอกสารมาดังนี้นะครับ และลูกค้านะครับ จะสามารถรู้ผลได้เลยนะครับ ว่าลูกค้ากู้ได้ประมาณเท่าไหร่ และลูกค้าค่อยไปเลือกบ้านกันนะครับ หนึ่งนะครับ ลูกค้านะครับจะต้องไปขอเช็คเครดิตบูโรมานะครับเนี่ยครับ สองนะครับสำเนาบัตรประชาชน สามนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน สี่นะครับสลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือน ห้านะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ และนี่นะครับก็คือเอกสารในการยื่นเช็คความสามารถในการกู้เบื้องต้นนะครับ โดยทางเพจโครงการ Love My Home โดยแอดมินเอกเลิฟนะครับ ให้คำตอบทุกคำตอบนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการยื่นกู้ซื้อบ้านนะครับทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับผมก็มีสาระดีมาแชร์แบ่งปันบอกต่อให้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ บ้านดีในเขตนิคมพัฒนานะครับ ลองทักเข้ามาหาเพจโครงการ Love My Home ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องกู้ซื้อบ้านฟรีนะครับ วันนี้นะครับแอดมินเอกเลิฟนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ